ธรรมชาติไม่รู้
เออ เขาลอยกระทงตรงนี้เลย
อันนี้ก็ที่
เขาเก็บกระทงขึ้นแล้วไหม
บรรยากาศได้ครับ นี่
เร็วไป
ย้าย ย้าย ฝนตกไม่ไหว โอ้ ไม่ไหว ฝนตก พี่น้องเอ้ย ฝนตก ไม่ไหวแล้ว ย้าย เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรเงี้ย
กับแกล้มนะ ผมเอาแกล้ม เอา
หมดแล้ว
ไป เดี๋ยวเปียก นารุนไปก่อน โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย โคตรลำบากเลยอะ โอ้โห การกินเราเนี่ย เปียก จบข่าว
นี่เปียกหมดแล้ว ฝนตก
โอ้ย นี่ฝนตก
โอ้ โอ้โห ฝนตกพี่น้องเลย เดี๋ยว เอาโซดาลืม โอ้โห เป็นไงครับ ฝนตก
เย็นชื่นฉ่ำ
เป็นไงครับ
สดชื่นสบายใจ ตื่นเต้นดีครับ ท่วมแล้วครับ ท่วมหมดแล้ว
เราจะผัดตับ เราก็ลืมไปเก็บใบยะลา ตามไปดูเลยว่าเราเก็บใบยะลา
อ้าว พ่อมี่ มาไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า ถามได้ว่ามาไหน
<laughs> จากข้างหลัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลูกสาว
โตแล้วครับ
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับพ่อตาเก่าแหละครับ
นี่ตายังมาส่งตาไก่หรือว่ายังไง
ตาไก่มาส่งผม ผมไปส่งตาไก่อีกทีนึงครับ
แล้วต้องส่งเขาไหม
ส่งผมก็ต้องมาส่งแกอีกแหละ
ต้องส่งเงินลูกไหม
อ๋อ ยังเลยช่วงนี้ โอ้โห จะพูดอะไร โอ้ย ครับ ผมจะร้องไห้ ครับ พูดแล้วมันเศร้าครับผม ฮะ เอ้าตะเลิด
นี่
ไหน อ๋อ นี่
เออ จะเด็ดไปแค่ไหนก็
ก็ผมเป็นคนผิดใช่ไหม ผมเป็นคนเด็ด <laughs> ใช่ไหม พี่ไก่พาผมมานะ
เด็ดไปเลย
เอา เด็ด โอ้โห ตับผัดพริกแกงชอบรสแบบไหน
เค็ม เผ็ดหวาน
โอเค จัดให้ Let's go
รู้เรื่อง
มันจะ
มันผัดสุกเกินนะ มันต้องนิ่ม
น้ำปลา
ๆ เป็นไง
เค็ม
เค็ม
เค็มเค็ม